มาละ
ใช่
มาพูดถึงเรื่องของคุณพ่อบ้างดีกว่า คุณพ่อมือใหม่อย่างพี่บี้ เค พี เอ็น ของเรา
ใช่
ล่าสุดก็มีลูกสาวน่ารักชื่อว่าน้อง
เป่าเป่า
น้องเป่าเป่าซึ่งซึ่งจะบอกว่า
เป่าเป่านะคะ
คือด้วยความทะเล้นของน้องอะรูปที่ออกมาตอนนี้มันน่ารักมาก จนล่าสุดเนี่ย
ใช่ทำหน้าอาจ้าจ้าจ้าอย่างเงี้ย
ด้วยความที่น้องหน้าเป็นมากๆ
โอ
คุณพ่อกับคุณแม่เลยเปิด
้
ไอ จี ให้ มีรูปของน้องล้วนๆเลย
เออ ให้หลายคนเข้าไปกดไลค์กันได้นะคะ
ใช่ และตอนนี้น้องมีชื่อจริงแล้วด้วย
อยากรู้ว่าชื่ออะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ปกตินอนสองคนอะแต่นี่มีคนที่สามมานอนอยู่ข้างๆเราก็เราก็รู้สึกตื่นเต้นเรายังมีความกังวลอยู่ ยังมีความไม่ชินอยู่ว่าเอ้ยลูกจะหิวหรือเปล่าแล้วลูก เดี๋ยวต้องกินนมแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าผมนอนไปอีกชั่วโมงนึงนี้ต้องลุกขึ้นมาให้นมให้ช่วยกิ๊บพอให้นมลูกเอ่อลูกชื่อพอลิน่าครับ พอลิน่าพอลิน่าครับ พอลิน่าความหมายแปลว่าเด็กตัวเล็ก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาษาสเปนนะฮะแปลว่าแปลว่าตัวเล็กตัวน้อยๆครับ
น้องพอลิน่าแปลว่าเด็กตัวเล็กๆนะคะ
แต่ก็ขอให้แบบว่าเลี้ยงเลี้ยงน้องดีๆนะคะ
ใช
มาถึงอีกหนึ่งคู่นี่กำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เหมือนกัน
่ ค่ะ พี่แอนกับลิชาพี่ภูรินั่นเอง
ล่าสุดนะคะ ก็มีแนวโน้มเรียบร้อยแล้วว่าจะทำการคลอดน้องเนี่ยในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้
โอ้
จริงๆแล้วสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญแต่เราก็อยากจะรู้ว่าวิธีการเตรียมตัวตอนนี้รู้แล้วว่าวันที่เก้าเนี่ยจะจะได้เห็นหน้าลูกแล้ว
ใช่ จะจะ คลอดละ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
ไปฟังทั้งคู่กันเลยค่ะ
ใช่ค่ะธรรมชาติตั้งเป้าไว้ที่ธรรมชาติก็จริงๆมันต้องหลายๆปัจจัยเหมือนกันคือคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคือต้องดูณวันนั้นจริงๆว่ามันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คือตั้งเป้าไว้อะค่ะแต่ต้องดูนะหน้างานอีกที <laughs> ว่าจะได้ไหมกังวลนิดนึงคือไอ้เรื่องความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าคนเป็นผู้หญิงคนเป็นแม่เนาะมันก็น่าจะ ได้นะวันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกแอนก็ยังเชื่อว่าการคลอดธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างมามันดีที่สุดอยู่แล้ว